สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับอ้อมอีกแล้วนะคะ อ้อมจะทำเมนูสุขภาพนะคะ วันนี้เป็น Ofengemüse ถ้าแปลก็ผักอบจากเตาอบนะคะ หรือว่าผักอบนะคะ วันนี้อ้อมใช้มันฝรั่งสี่หัวนะคะ กระเทียมหนึ่งกลีบแล้วแล้วก็หอมหัวแดงสองหัวนะคะ แล้วก็มะเขือม่วง ลูกอ้วนๆกลมๆนะคะ แล้วก็ปาปริก้าสีแดงนะคะ ก็จะมีหลากสีนิดนึง แล้วก็ซุกินี่หรือบวบนะคะในแบบของยุโรปนะคะ แล้วก็แครอทอ้อมจะใช้อยู่ประมาณ ห้าถึงหก หัวนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นน้ำมันโอลีฟนี่ขวดเมืองพิซซ่าเลยนะคะ หรือเมืองพิซซ่านะคะ แล้วก็เกลือทะเลนะคะ แล้วก็จะมีโรสมารีนอ้อมใช้แบบผงแบบแห้งหมดเลยนะคะ สมุนไพรหรือ herb วันนี้นะคะ แล้วก็เอสตรากอนนะคะ ก็จะมีไทม์หรือ Thymian ภาษาเยอรมัน แล้วก็ออริกาโนแล้วก็ตะเยียน Basilikum หรือ Basilico พริกไทยดำแล้วก็ผงปาปริก้านิดนึงให้สีสันสวยงามนะคะ ก็จะมีเท่านี้เดี๋ยวเรามาหั่นผักกันเลยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือชีสอ้อมจะใช้แค่พาร์มาซานนะคะ อาจจะใช้ชีสชนิดอื่นก็ได้นะคะ แต่วันนี้อ้อมมีแค่พาร์มาซาน ก็อย่าลืมว่าต้องมีถาดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกระดาษไขรองเดี๋ยวเราจะโรยด้วยน้ำมันโอลีฟ วันนี้อยู่ที่ครัวลุสเซนดอร์ฟรัฐนอร์ทไรน์เวสต์ฟาลนะคะ หรือแปลก็คือทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออยู่ใกล้ฮอลแลนด์อยู่ใกล้ประเทศเบลเยียมนะคะ ปกติเนี่ยอ้อมก็จะถ่ายคลิปอยู่บ้านเมืองเหนือหรืออยู่ใกล้ๆเมืองฮัมบวร์กเมืองหลวงอันดับสองของเยอรมันนะคะ กลับมาทำงานนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรถ่ายคลิปได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราหั่นผักแล้วเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะ โอเค อันดับแรกเลยอ้อมขอหั่นมันฝรั่งก่อนนะ วันนี้มีลูกใหญ่อ้อมขอหั่นชิ้นขนาดพอคำมันก็ใส่ลงไปในฟอร์มเลยนะ ก็เดี๋ยวคละๆกันไป เมนูนี้ก็จะเป็นอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะคะ Mittelmeer หรือว่าทะเลกลางนะคะ เป็นประเทศคือแบบฝรั่งเศสโปรตุเกส สเปน ประเทศกรีก อิตาลีนะคะ จะเป็นเมนูอาหารของประเทศทั้งห้านะคะ ก็คือแบบว่าโดยรวมก็เรียกว่าเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ทีนี้กระเทียมนะคะอ้อมทุบ มันก็จะหั่นรวดเดียวแล้วก็หอยไปด้วยนะคะ ส่วนซุกินี่หรือบวบบวบอ่อนๆนะคะ ถ้าบวบแก่เม็ดมันโตเกิน อ้อมก็หั่นแบบนี้นะคะ คือพอเขาโดนอบความชื้นหายไปเนี่ยก็คือเขาจะแบบบางลงผอมลงนะคะอ้อมชอบแบบชิ้นขนาดพอดีคำคุณอาจจะแบบว่าผ่าครึ่งตามยาวแล้วแบบว่าหั่นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ รวมๆกันไป มะเขือเนี่ยเขาวงใหญ่เอาเอา อันนี้อ้อมจะทำเป็นวงก่อนนะ แบบบางๆมะเขือม่วง บ้านเราก็อาจจะลูกเรียวๆ หรือว่ามีมะเขือสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ้อมก็ใส่ผสมปนเปกันไปเลยนะคะ ทีนี้ครึ่งนี้ผ่าครึ่งตามยาวหน่อย ก็ดีไซน์ไปได้ตามใจนะ ชิ้นประมาณนี้เวลาความชื้นหายไปเขาหดเขาก็จะเล็กลงเองเขาก็จะอ่อนตัวก็จะแบบกินเต็มคำพอดีนะคะปาปริก้าสีแดงนะคะ เอาขั้วเขาออกแล้ว ส่วนขาวๆนี่ก็คือตัดออกหน่อยนะคะ อ้อมก็จะ ผ่าครึ่งใส่ลงไปเลยให้มีเหลืองเขียวม่วง ชมพูอะไรก็ว่ากันไปนะคะ มันเป็น อาหารเพื่อสุขภาพ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ ส่วน herb นี่จะตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกก็ได้ ถ้าไม่ชอบนะคะ การทำอาหารมันไม่มี limit นะคะ มันขึ้นอยู่กับคนกินและความชอบส่วนตัวนะคะ อย่าไปยึดติดนะคะ บางเจ้าก็แบบอาจจะแบบดีไซน์หรือสร้างสรรค์เมนูสุดโปรดในแบบของตัวเองที่ชอบกินอะนะคะ เล็กใหญ่อ้วนผอม ช่างมัน โอเค หัวหอมแดงนะคะ ถ้าใครกำลัง diet หรืออยากกินเมนูวีแกน แนะนำเมนูนี้นะคะ Ofengemüse หรือว่าเขาเรียกแบบว่า ผักอบอะไรอย่างนี้ ส่วนแครอทนะคะอ้อมก็จะหั่นแฉลบนะคะ หั่นแบบนี้นะคะ หนาบางตัดสินใจเองได้เลยนะคะ อาจจะดีไซน์รูปทรงต่างๆ ได้ตามใจนะคะ ก็ตามนี้ โอเคค่ะ อ้อมหั่นผักเสร็จแล้วนะ ก็ได้ทุกอย่างในถาดคละเคล้ากันแล้วนะคะ ทีนี้อ้อมขอใส่น้ำมัน olive ลงไปนะคะ ให้ฉ่ำหน่อย ว่าเดี๋ยวเขาติดกระดาษ โอเค ประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะนะคะ หอมมากเลยขวดนี้อ้อมได้มาจาก พิซซ่านะคะ ทีนี้อ้อมเติมไทม์ลงไปนะคะ จะใช้ herb สดก็ได้นะคะ นี่ไทม์อ้อมใช้ประมาณหนึ่งช้อนชา เมนูนี้ก็ herb จะเยอะหน่อย โอเค basilico หรือโหระพาอิตาลีนะคะออริกาโน่นะคะ เดี๋ยวเราคนทีหลัง Estragon จะแปลเป็นภาษาไทยว่าไงนะ Estragon เนี่ย ก็ใส่ลงไปนะคะ อันนี้โรสมารีนอ้อมมีแต่แบบผงนะคะ วันนี้โรสมารีน จริงๆที่สวนก็คือแบบว่าจะเด็ดมาใช้ก็ได้ แต่แบบว่าจับใช้แบบผงดีกว่า ก็ใช้แบบผงก็โรยสักแบบว่าหยิบมือหนึ่งแล้วกันนะคะ โรสมารีนอ้อมใส่เกลือสมุทรนะคะวันนี้ เกลือสมุทรประมาณเท่านี้ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเรามาคนกัน พริกไทย พริกไทยดำนะคะ ผงปาปริก้า ก็ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราคน หืม herb สุดยอด ขอ olive อีกสักประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ โอเค อ้อมคนให้เข้ากันนะคะ จะได้แบบมีรสชาติแบบมี herb มีน้ำมัน ไปทั่ว ก็เป็นเมนู diet สำหรับนักกีฬานะคะ น้ำมัน olive มีประโยชน์แล้วก็ herb เปิดเตา warm ไว้ก่อนเตาบนล่างนะคะ อ้อมจะอบในอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาในเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบเลยนะคะ อ้อมขอพาสลีย์หน่อย นี่นะคะพาสลีย์เท่านี้ เดี๋ยวจะหาว่าแบบไม่ใช้เขา แบบ herb เพียบเลยนะคะ โอเค เข้าเตาอบกันนะเธอ ก็ ยี่สิบห้า นาทีผ่านไปนะคะ อ้อมเปิดเตาอบขอคนเขาหน่อยนะคะ เพื่อให้เจ้าที่แบบว่าไหม้ลงไปข้างล่าง หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ อ้อมอบทีละครึ่งชั่วโมงนะคะ สองครั้ง อ้อมก็ออกจากเตาอบ อ้อมเอามาคนก่อนนะ แล้วอ้อมจะโรยชีสพาร์มาซาน โอเคได้ละ คนได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อมเตรียมโรยพาร์มาซาน วันนี้อ้อมมีพาร์มาซานแบบเป็นเกล็ดนะคะ ไม่ใช่แบบผงหรือว่าฝนเองนะคะ จริงๆใช้ชีสชนิดอื่นก็ได้ จะเป็น Ziegenkäse หรือเกาด้าก็ได้นะคะ ใส่เยอะๆเลย โอเค เราจะจัดหน่อยให้มันแบบว่า ทุกที่ ได้มีความเป็นชีสหน่อยเขาก็ได้มีความเค็มอยู่ อ้อมถึงแบบว่าระวังเรื่องการใส่เกลือนะคะ ถ้ามีโรสมารีนสักช่อหนึ่งก็ดีมากเลย โรสมารีนสด แต่วันนี้อ้อมมีแบบผงนะคะ เท่านี้แล้วเอาเข้าเตาอบ สิบ นาทีแล้วเรามาดูผลลัพธ์กัน อ้อมหิวแล้วนะคะ มื้อเย็นได้เวลาแล้วนะคะ สิบ นาทีผ่านไปนะคะ อ้อมก็จะไม่รอให้ชีสไหม้เป็นสีๆนะคะ คืออ้อมหิวมากก็เลยเอาออกจากเตาอบนะคะ โอเคก็ได้แล้วนะคะ ขอกินพอชั่นเท่านี้แหละ เดี๋ยวโรยเจ้าไทม์หน่อย อ้อมจะชอบไทม์ โอเคชิมซิ ขอซูกินี่ แล้วก็มีชีสตรงนี้ หิวมาก โอ้ร้อน อืม หอม herb หอมน้ำมัน olive ฉ่ำมาก โอ้กินก่อนนะคะ วันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้กับเมนูเมดิเตอร์เรเนียน หรือว่า ผักอบจากเตาอบในสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมจนจบนะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อ้อมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอ้อมจากเยอรมนีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Tschüss, auf Wiedersehen.
หืม บอกเลยคือดีมากค่ะเพื่อนๆ ขอให้สนุกในการทำอาหารนะคะ ดูสิ เยิ้มๆ หอมๆ หืม มันครบ มันมีความฉ่ำ มี herb มีแบบรสชาติแบบอินเตอร์อินเตอร์อะทำเป็นล้อเล่นไปนะ อร่อยนะคุณ bye แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อ้อมด้วยนะ สวัสดีค่ะ Tschüss, auf Wiedersehen.